จับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีด้านหลังรับพี่ ครับก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เปิดทาง YouTube ไม่ขึ้นครับเมื่อกี้ต้องใส่อากาศมันร้อน
ว่าอะไรนะ
ครับขอบพระคุณดาวนะครับ10 ดวงนะครับโอ้สัญญาณก็ไม่ดี
แบ่งเป็นน้ำมนต์ไป
เดี๋ยวมีด้านหลังรับแล้วแม่นะ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเวลา 12:46 นาทีนะครับ 12:46 นาที หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ทางเพจหมุนนะครับสัญญาณไม่ดีครับช่วงนี้ นมให้ลูกเลยครับ หลวงตาแล้วหลวงตาให้คืนนะครับนมเด้อ ผม ครับต้องขอโทษขออภัยญาติธรรมด้วยทางเพจ Facebook นะครับเมื่อกี้หมุน2 รอบแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดี วางกุญแจก่อนครับ วางกุญแจแล้วพนมมือขึ้นครับสาธุ
สาธุ พวงมาลัยเก็บไว้ค่ะสาธุแม่หลวงตาให้ แบ่งให้เป็นน้ำมนต์ได้นะสาธุสาธุ สาธุสาธุแบ่งให้เป็นน้ำมนต์ได้นะ สาธุหลวงตาให้ค่ะ
ก็อาจารย์นะครับ ท่านอยู่วัดที่หลวงตาท่านจะไปพักจำวัดเย็นนี้นะครับ ท่านมา รับหลวงตานะครับ มีร่มมีไม้เท้ามาถวายหลวงตานะครับ ท่านมาเดินส่งหลวงตานะครับ เดินร่วมหลวงตาท่านไม่ได้ใส่รองเท้านะครับญาติธรรม
โอ้ขายทุเรียนด้วย สาธุสาธุ
ท่านไม่ได้ใส่รองเท้า นะครับ ตอนนี้33องศานะครับ สาธุสาธุครับ ความร้อน33องศาตอนนี้นะครับ
หลวงตาให้ค่ะแม่
ความร้อน33องศานะครับที่ทำตอนนี้นะครับ รอกราบหลวงตาอยู่จอหอค่ะ ครับผมพี่หลวงตาท่านกำลังธุดงค์ไปนะครับ พี่น้องทางจอหอนะครับ สาธุสาธุ
ไปรออยู่วัด ไปรออยู่วัดชมพูครับ
ไป
ครับ มันจะไปท่าอยู่วัดแล้ว ดูสถานที่ครับ ไม่ไหวมันร้อน
<laughs> อาจารย์ท่านบอกว่ามันร้อนครับ <laughs> อาจารย์ท่านบอกว่าเดินไม่ไหวมันร้อนนะครับ ท่านไปแล้ว <laughs> ท่านจะไปรอหลวงตาอยู่ที่วัด
ยกน้ำไหมครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
นะครับ อากาศมันร้อนจริงๆนะพื้นถนนครับ สาธุครับ
ตอนนี้ประมาณ10 โล
10 โลพี่
10 โลครับ
10 โลถึงครับ อีก10 กิโลจะถึงนะครับ ที่หมายเย็นนี้นะครับ
5 โมงกว่า 5 โมงเลย
<laughs> สาธุสาธุครับ
สาธุหลวงตาให้ค่ะ
ยกขึ้นแม่
สาธุค่ะแม่หลวงตาให้แม่ค่ะ
สาธุครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้นะแม่นะ
ท่านบอกว่าอากาศมันร้อนนะครับ พื้นถนนคนลาดยางนี่ร้อนมากนะครับ
ย่างทางร้อนแล้ว
33 องศานะครับที่ทำตอนนี้นะครับความร้อน ขอบพระคุณสำหรับดาวนะครับ10 ดวงนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ สะดุดไป3 รอบแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีครับตรงนี้
แดดที่กับเดี๋ยวนี้กับตั้มหัวท่าลง
สัญญาณไม่ค่อยดี
แม่ลาสอนลงครับลาสอนลง ไปครับ
ครับ
ไม่เคาะครับ
ท่านไม่เคาะรถครับผม สวัสดีญาติธรรมท่านทุกคนนะครับเนาะบรรยากาศร้อนมากครับวันนี้ 33 องศานะครับตอนนี้ 33 องศา สาธุสาธุเหลืออีก 10 กิโลนะครับหลวงตาท่านจะถึงที่หมายวันนี้นะครับ
ประมาณ2 โลถึงป้ายโคกสูง
อีก 2 กิโลจะถึงบ้านโคกสูงครับ นะครับ อีกประมาณ 2 กิโลนะครับพี่น้องชาวบ้านโคกสูง รอต้อนรับหลวงตาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเข้าร่มก่อนนะครับ พี่น้องญาติธรรมเนาะอากาศมันร้อนมากครับ 33 องศานะครับตอนนี้ นะครับ รอท่านเข้าร่มก่อนนะครับ รอเข้าร่ม ก่อน ท่านไปใกล้จะถึงพี่น้องก็ขึ้นมานั่งรอท่านนะครับ โอ้ย สาธุสาธุครับ พี่น้องถวาย พี่น้องนำต้น ดาวเรืองมาถวายหลวงตา
ยกน้ำขึ้นพ่อยกน้ำขึ้น ยกน้ำขึ้นครับ
ครับสวัสดีพี่ทอมมี่แรมนะครับผมอากาศมันร้อนมากครับ33 องศาแล้วครับตอนนี้ นะครับโทรศัพท์ผมแจ้งเตือนความร้อนนะครับเปิดแป๊บเดียวนะครับ อุณหภูมิมันไม่ได้นะครับ อากาศมันร้อนนะครับความร้อนสูงนะครับ ไหลไม่ได้เลย นะครับ ไหลได้แต่มันไม่ยาวนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก็อยากฝากญาติธรรมด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามไลฟ์จุดสำคัญสำคัญเนาะถ้ามัน ไลฟ์ยาวๆไม่ได้ก็จะเอาตรงไหนสำคัญสำคัญนะครับบอกพี่น้องญาติธรรมของเรา แล้วก็ผมจะเก็บเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับผมจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ลงทางช่อง YouTube นะครับ ลงทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ลงทางเพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งนะครับเพราะว่าถ้าไลฟ์สดไม่ได้นี่ก็จะเก็บเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับให้ญาติธรรมไป ได้รับชมย้อนหลังนี่เตือนอีกแล้วครับเตือน3 รอบแล้ว อุณหภูมิความร้อนสูงนะครับนะ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนพี่แรม ผมจะขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่มันไลฟ์ไม่ได้ครับมัน แจ้งเตือนความร้อนหลายรอบแล้วนะครับเนาะผมกลัวครับ กลัวมันอันตรายนะครับเนาะผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ นะครับ ให้เข้าไปชมในคลิปวิดีโอนะครับเนาะ ผมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ ลงทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง แล้วก็ลงทางเพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ผมจะขออนุญาตพี่ๆน้องๆ คุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายทุกคนทุกท่านลงไลฟ์ก่อนนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 33 องศาโทรศัพท์ผมไลฟ์สดไม่ได้นะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับขอลงก่อนนะพี่ทอมพี่แรมแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านทุกคนเลย นะครับ ผมขอลงก่อนผม จะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ หรือว่าให้โทรศัพท์เย็นผมจะไลฟ์ จุดสำคัญสำคัญแจ้งข่าวพี่น้องเรานะครับ
รถไทยมีน้ำเต็มกี่คันแล้วครับ
สวัสดีครับ
แค่รถตู้คันเดียวครับ ส่วนสี่ประตูกับรถตู้ทึบยังว่างครับ รถตู้น้ำเต็มถูกต้อง
ยกน้ำขึ้นครับ